สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง NAMO วังน้ำเขียวนะคะ วันนี้ NAMO วังน้ำเขียวอยู่ที่สำนักสงฆ์ คลองกระทิงค่ะ มีพิธีการทอดกฐินนะคะ ถวายกฐินที่วัด สำนักสงฆ์นะคะคลองกระทิงค่ะยังไม่ได้เป็นวัดนะคะ สำนักสงฆ์คลองกระทิง อยู่ที่ตำบลไทยสามัคคีค่ะอำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมาค่ะ ทำพิธีบวงสรวงนะคะ
อะไรครับ โอ้โหมากเลย เดี๋ยวถ่ายรูปด้วยแหม FC มาขอให้ถ่ายรูป หันไปลูกหันไปลูกเลยดี ครับ มา
ชมบรรยากาศรอบๆสำนักสงฆ์คลองกระทิงนะคะยังไม่ได้เป็นวัด ต้นกระทิงนะคะที่อยู่ ชมต้นกระถินนะคะ อยู่ในสำนักสงฆ์คลองกระทิง ไก่ทอดข้าวเหนียวนะคะ ส้มตำค่ะ นะคะสาธุบุญด้วยนะคะ นี่ค่ะ พี่แกอันนี้ข้าวเกรียบเห็ดหอม หยิบเลยค่ะลูกหนูหยิบเลยลูก
มีส้มตำด้วยปีนี้
สาธุค่ะ อันนี้ก๋วยเตี๋ยว ทานก๋วยเตี๋ยวนะคะ นี่น้ำ เป็นผัดหมี่ เอาไหมคะ โรงทานผัดหมี่นะคะ สาธุบุญกับพี่สาวนะคะมาทำโรงทาน อันนี้เป็นไก่ ไก่ข้าวเหนียวนะคะ สาธุบุญด้วยนะคะ เข้าแถวนะคะ
บริการเขาก่อน
ค่ะ โรงทานน้ำนะคะน้ำดื่มนะคะน้ำหวานนะคะ สาธุบุญด้วยนะคะ ขนมนะคะ ค่ะขนมลูก ขนมนะคะ
ได้ค่ะ
โรงทานขนม นะคะสาธุบุญด้วยนะคะ สาธุบุญกับพี่ด้วยอันนี้ชานะคะชาเย็น ค่ะสาธุบุญด้วยนะคะ
ผมก็จะเริ่มแจกแล้วตู้เย็น
นะคะมีชามีกาแฟ
เพราะว่าถ้า มันเลยวันนั้นนะผมไม่ได้กลับบ้านนะ
นะคะสาธุบุญกับทุกท่านนะคะ ด้านนี้
ข้าวสาร 15 กิโลต่อ1ถุง3ถุง
นะคะ สาธุบุญด้วยนะคะ
จักรยานหนึ่งคัน
เป็นกองอำนวยการนะ
เรียนเชิญนะคะ
มีตักไข่ด้วยนะคะ
รางวัลเยอะ
ตักไข่
ได้รางวัลพิเศษ เยอะไม่ไหวบอกเลยนะคะว่าซื้อ100 บาท
ปลอบใจ ตักไข่ได้อะไรเอ่ย
20 รางวัล
ปลอบใจ อ๋อรางวัลปลอบใจ
<laughs>
ปลอบใจ รางวัลปลอบใจเยอะเลย ค่ะ สาธุบุญนะคะรายได้ทั้งหมดเอาเข้าวัดนะคะ ช่วยค่าน้ำค่าไฟนะคะค่าบำรุงวัดนะคะ อันนี้ดูบรรยากาศโรงทานนะคะ
นะครับโรงทานก็ยังมีของเหลืออยู่นะฮะ ลูกชิ้นระเบิดศรีราชาเหลือเยอะนะฮะเพิ่งเอามาเติมใหม่
อะไร5 ใบ
นะใครอยากทานลูกชิ้น
อะไรคะรางวัลอะไรคะ
รางวัลใหญ่ค่ะ
อ๋อรางวัลใหญ่ค่ะรางวัลใหญ่นะคะ
ตรงนี้เขารวยกันนะมีแต่แบงค์ใหญ่นะไม่แบงค์ลงเล็กๆเลยนะ สีเทามาเชียร์
โรงทานลูกชิ้นนะคะ สาธุบุญกับคุณพี่ด้วยนะคะทานลูกชิ้น
สวัสดีครับ ไม่ครับผมเลิกดื่ม7 ปีแล้วครับ
อันนี้เป็น
ไม่ปล่อย อัน จริงๆทำงานก่อนลูก
กระเพาะปลานะคะโรงทานกระเพาะปลา
เดี๋ยวนะถ่ายรูปก่อนนะ
กระเพาะปลานะคะจะหมดแล้วนะคะ
พอเหรอ
ทานกระเพาะปลา
มาเหรอ พอ โอเค รางวัลนะครับต่อไป5 ใบ5 ใบ
มีไอศกรีมนะคะ
5 รางวัลเลยครับ
ค่ะ ขอบคุณโรงทานไอศกรีมนะคะ
ครับ
โรงทานไส้กรอกค่ะไส้กรอกย่างนะคะสาธุบุญด้วยนะคะ
ประมงพุทธ 79 ครับ
คนย่างก็เหงื่อออกเลยค่ะ <laughs> จากหนาวหนาวร้อนเลยค่ะ นะคะสาธุบุญด้วยนะคะ
16 18 3
บาร์บีคิวนะคะบาร์บีคิว
โอ้ ได้แล้วดีใจครับ
พุทรา
ได้แล้ว
ผลไม้นะคะ
หมดไปหลายร้อยแล้ว
ผลไม้ สาธุบุญกับผลไม้ด้วยนะคะ
90 เลยนะ 90
แล้วก็มี
90
ข้าวนะคะ มีพะโล้นะคะ
90เธอป้าเดินในบ้านอย่างเงี้ย
ขนมจีนนะคะขนมจีนน้ำยา
แหม ต่อไปเป็นไงเอ่ยเดี๋ยวจัดรางวัลให้พี่ดู
สาธุบุญกับ
ผมตัวใหญ่หนึ่งใบครับ
ทุกท่านนะคะ
เรียกมา ครับโอเค
มีมะม่วงนะคะมะม่วงฝรั่งพุทรา
พอ ยกมา 90แหม
นะคะ สาธุบุญกับทุกท่านนะคะ
67ครับหมอกี่ใบฮะหมอสองใบ
ทานก๋วยเตี๋ยวนะคะ
มาจากเขาสองใบครับ 4 43และ75ครับ
รางวัลผ้าขนหนูนะคะ
นู่นเขาได้อีกแล้วนะเข้าใจดีโอ้ดวงดีมากเลยนั่นน่ะ
ผ้าขนหนู
ครับ20โอ้นึกว่าจะได้ตู้เย็นนะน่ะ ต่อไปจะเป็นข้าว7กระสอบ ข้าว7กระสอบนะครับ
ซื้อคูปองนะคะก็จับรางวัลนะคะ
ต่อไปเป็นข้าวสารขนาด5กิโล
รายได้เข้า
หนึ่งกระสอบต่อหนึ่งท่านนะครับหมายเลขแรก57ครับ
สำนักสงฆ์นะคะ คลองกระทิงค่ะ
36ครับ31ครับ
กำลังลุ้นนะคะกำลังลุ้น
95
กำลังลุ้นนะคะรับข้าวนะคะ
แล้วก็ 59
ข้าวสาร5 กิโลค่ะ
45และ69ครับ
ซื้อคูปองนะคะแล้วก็ลุ้นรางวัลนะคะ รายได้
ได้ไหมเอ่ย โอ้โหยืนลุ้นตั้งนาน
เข้า บำรุงวัดนะคะ
ได้แล้วหนึ่งอัน
บำรุงสำนักสงฆ์
มีอีกไหมครับ
คลองกระทิงค่ะ
รางวัลใหญ่ตัวนี้ตู้เย็นฮะ ตู้
ใหญ่ จักรยาน
ได้ข้าวกินแล้ว นี่ ทิบี ทิบี มัน ไม่ชกตู้เย็น แม่ เอาเถอะหน้ามาหนึ่งใบหนึ่งใบ
ได้รถจักรยานนะคะท่านนี้
ท้ายด้วยศูนย์
ลงท้ายที่0นะฮะ
ท้ายด้วยศูนย์
เอาประมูลเลยอ่ะจักรยานให้ได้ประมูล
ได้จักรยานได้จักรยานนะคะ
เตรียมตัวค่ะลงท้ายด้วยศูนย์เตรียมตัวนะ
ตู้เย็นนะครับ
ตู้เย็นรางวัลใหญ่นะคะ
ขึ้นต้นด้วย0ลงท้ายด้วย0 ขึ้นต้นด้วย1ครับ ของใครเอ่ยหมายเลข10โอเค ถ่ายรูปกันนิดนึงถ่ายรูปนิดนึงยืนนะฮะยืนตรงนี้เลยครับนี่รับเลยรับเลยครับแหม เดี๋ยวนะ ที่ตอนกลับบ้านจะเอากลับยังไงแล้ว
ได้รับรางวัลปลอบใจนะคะ
1,500
สำหรับผู้ที่ไม่ได้รับรางวัล
มีไหมฮะ คุณตุ้ยไม่สนใจแล้ว มีไหม
ประมูลจักรยานนะคะ
มีใครให้ราคาสูงกว่านี้ไหมครับ
สูงกว่านี้ไหม
มีไหมครับ
มีใคร
ทอดนะคะ ไข่หงส์ สวัสดีค่ะ โอ้อันนี้ เดี๋ยวรอชิมรอชิมมันนึง เดี๋ยวรอชิมกำลัง ลูกชิ้นนะคะ
นี่ของใครเอ่ยรับไปเลยลูก
นะคะโรงทานลูกชิ้น สาธุบุญด้วยนะคะ